10เปล่าเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหโอกาสน้อยมากนะครับที่จะได้ตัวนี้คูณ10นะฮะ ถึงกับขั้น <laughs> แหลกเลยนะฮะดูนะครับ 25,000 นะครับเวอร์ชันที่5นี้นะฮะไม่ได้หลอกลวงนะฮะท่านใดแน่นอนนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้รางวัลก้อนโตนะฮะอยู่ที่ 250,000 นะครับ ขอกราบสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับใครที่ รับชมวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ คุณ กำลังอยู่ในช่อง Javis Hack Official นะโปรดดูชื่อช่อง YouTube ที่คุณดูอยู่ให้ดีนะ ว่าได้มีท่านอื่นนำคลิปของช่องนี้ ไปลงแล้วใช้เป็นชื่อช่องตัวเองหรือเปล่านะครับ นี่คือโปรแกรม Javis เวอร์ชัน5 นะครับเวอร์ชันที่ 5 เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ทางผู้พัฒนาและทีมงานผมนะครับได้ทำการอัปเดตมาล่าสุดนะครับ นำมาจัดแจกให้ทุกท่านได้ใช้งานกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาต คือตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ 5 ยังไม่มีผู้ใดหรือท่านใดได้ใช้งานนะครับ จะมีก็มีแต่ ทาง จะเป็นทางผู้พัฒนานะครับที่ได้ทดลองและทดสอบแล้วท่านใดที่ต้องการใช้งานนะครับ โปรดสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตคัดลอก ลิงก์เกมมาสักครู่นะครับ นะครับ นำไปวางได้เลยครับ แล้วกดเริ่มต้นใช้งานนะครับ นี่ครับโปรแกรม Javis ทำการแฮ็กและสแกนให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ กดเริ่มต้นครับ นะครับ คุณมีอยู่800 บาทนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำกำไรสัก 100,000 นะครับภายในไม่ถึง10 นาทีนะครับ จะเอากำไรสัก 100,000 นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ ผมจะหมุนตาละ50 บาทเลยนะครับ มาดูกันนะฮะ แต่ก่อนหมุนเนี่ยตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แม่นยำมากๆนะที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับจริงๆควรจะรอเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าไปหมุนมั่วซั่วนะฮะถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ย คือ ถ้าสมมุติดวงไม่ดีแบบผมเนี่ยนะครับยังไงคุณก็หมดนะครับอ่ะ นี่ครับต้องหมุนตอนนี้นะครับ ตอนที่เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์มันขึ้นอย่างนี้ รางวัลก้อนโตมันก็จะออกนะครับ ถ้าหมุนตอนที่เปอร์เซ็นต์มันขึ้นแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าไปหมุนตอนที่เปอร์เซ็นต์มันติดลบหรือ แดงนะครับมันก็จะออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ อุ้ยเสือโดดหรือเปล่ายังไง คูณ10หรือเปล่าครับมาดูกันนะครับมารอลุ้นกันนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับคูณ10มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ 1,500นะฮะ หมุน2ตาเท่านั้นเองนะครับ ดูนะครับ นะฮะ นะครับจาวิสตัวนี้แม่นยำมากๆนะในเรื่องของ ผลนะครับการออกนะครับ อะไรต่างๆนะครับแม่นยำมากๆนะครับ แต่ถ้าสมมติเปอร์เซ็นต์มันแดงอย่างนี้นะครับอย่าไปกดนะครับ คือมันจะไม่ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์แดงนะครับ ยังไงก็เสียเงินฟรีนะครับอย่าไปกดนะฮะรอเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับรอเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับผมขออนุญาตเพิ่ม bet นะเมื่อกี้ผม กดให้ทุกท่านดูไปแล้วก็เสียเงินไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 60% นะครับ โดดหรือเปล่าโดดอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับ ยังไง ยังไง ยังไงครับ คูณ10เปล่าเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหโอกาสน้อยมากนะครับที่จะได้ตัวนี้คูณ10นะฮะ ถึงกับขั้น <laughs> ถึงกับขั้นแหลกเลยนะฮะดูนะครับ 25,000 นะครับโอเคนะครับ อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับอย่างนี้นะฮะ โอ้โหถึงกับขั้นแหลกเลยนะครับ จริงๆมือถือใครที่ ทรัพยากรนะครับมันทำงานหนักนะครับ ควรที่จะ ใช้เป็น มือถือที่มันดีๆนะครับดีๆหน่อยนะครับ ดูฮะ ดูนะครับ 3,000 บาทนะครับ โอ้โหตอนนี้จาวิขึ้นอีกแล้วครับ กดไปฮะ นะครับ อุ้ย อะไรเอ่ย เรียบร้อยครับ 3,000 อีกแล้วนะฮะ ได้ส้มเต็มจอนะครับ ยังไงยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะครับขออนุญาตเพิ่มเบ็ดไปที่ 1,000 นะ นะครับ ไปครับ ยังไง เดี๋ยวรอจาวิทก่อนดีกว่าครับ 1,000 พอดี พอ 1,000 แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะต้อง เล่นแบบให้คลิปมันจบไวที่สุดแล้วก็ไม่เสียนะฮะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันต่ำอยู่นะฮะ 20% นะครับผมยังไม่กล้า ที่จะกดอะไรมากนะครับ ก็ คือโปรแกรมตัวนี้นะครับทาง ทีมงานผมนะครับ ก็คือผมได้ไปจ้าง โปรแกรมเมอร์นะครับชาวยุโรปนะครับพัฒนาโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะไปกินนะครับหรือไป เอาชนะเว็บตรงนะครับหรือเอาชนะเกมสล็อตโดยแท้นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ เอา จะต้องแจ้งก่อนว่าสามารถเล่นได้เฉพาะกับเว็บตรงเท่านั้นเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ดูนะฮะ จะต้องแจ้งก่อนนะครับว่าสามารถเล่นได้เฉพาะกับเว็บตรงเท่านั้นนะฮะ นะครับ สุดยอดจริงๆนะจาวิสตัวนี้ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แดงอยู่ครับ รอครับรอ มีโอกาสครับมีโอกาสครับอย่างนี้ ไปครับ20,000นะครับจะบรรลุเป้าหมายแล้วครับ อีกนิดเดียว ไปจาวิสมา ตอนนี้จาวิส70 กว่าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อครับ ดูครับ เข้าติดต่อกันเลยนะฮะโอ้โห ขนาดเปอร์เซ็นต์น้อยนะฮะขนาดเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ดูนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนจะเข้ายากแล้ว นะครับ โอ้โหขนาดเข้ายากนะฮะขนาดเข้ายากนะฮะ นะครับ ดูนะครับดูไว้เป็นวิทยาทานนะฮะ โดดหรือเปล่า โดดอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ ผมจะกดให้ดูเลยนะ ว่าจาวิสตัวนี้นะครับเวอร์ชันที่ 5 นี้นะฮะไม่ได้หลอกลวงนะฮะท่านใดแน่นอนนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้รางวัลก้อนโตนะฮะอยู่ที่ 250,000 นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ ท่านใดนะครับที่ ยัง ไม่เคยเล่นนะครับหรือว่ายังไม่เคยลองเล่นนะครับ ลองมาเล่นดูครับตอนนี้หมุน นี่นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์แดงนะครับ อย่าหมุนนะฮะดูนะฮะ พอเปอร์เซ็นต์แดงปุ๊บเนี่ยหมุนแล้วคือเราไม่ได้เลยนะครับดูครับ นะครับต้องให้เปอร์เซ็นต์มันถึงครึ่งนะฮะถึงครึ่งทางก่อนนะเราถึงจะสามารถ หมุนลงไปได้นะครับ เนี่ยครับต้องให้เปอร์เซ็นต์มันขึ้นอย่างนี้นะครับเราถึงจะสามารถหมุนได้ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ผมเลยนะครับโอ้ 98% นะครับดูครับน่าเล่นมากๆนะครับอย่างนี้ นะครับขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ